วันนี้เปลี่ยนมาเป็น มันเหงาไง ไม่มีอะไรทำ ก็เลย กะว่า ลองเป็นสาย เศษเก็บเศษบ้างดีกว่า อันนี้ซื้อมา2สาขานะครับ สาขานี้มี6อันนี้ก็6เหมือนกันแต่แยกถุงมา ตอนนี้จะคละมาดูสาขาแรกก่อนเลยดีกว่า เขาแบ่งถุงมาให้นะ มีล็อตอะไรบ้างวะ มี16เดือน2นะครับ กล่องบุบในตำนานหรือเปล่า16เดือน2 2อันนะ แล้วก็อันนี้ อีก4น่าจะเป็น อ๋อที่16เดือน2เหมือนกันนี่โหล็อตเก่า มี01 03 01 03กับ01 03อย่างละ3นะมา ลุยเลยเอาล็อตเก่าก่อนแล้วกัน อันนี้มันโดนแกะไปเปล่าวะ นี่กล่องบุบในตำนานหรือเปล่า เอาไงดีอะ ไล่แกะเลยไหมหรือว่า เปิดอย่างนี้ก่อนดีกว่า เอาการ์ดออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเอาไว้ว่าเป็น อันนี้ล็อตไหนล็อตไหนจะได้ อันนี้เป็นสติ๊กเป็นกาวแบบนั่นอยู่เลย กาวแบบแถวเดียว เทปกาวแบบตัดง่าย มา เหงาเหงา ช่วงสงกรานต์นะไม่มีอะไรทำเดี๋ยวไปต่างจังหวัดก็จะไปทยอยเก็บเศษมาแล้วกันถ้าได้แวะนะ ถ้าเจอก็จะเก็บเศษ เปลี่ยนจากสายแพ็คมาเป็นสายเศษแล้วไม่ไหว มาดูด้วยว่ามันผลมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็อยากรู้ไงว่าพวกที่เขาเก็บเศษแล้วเขาได้กันนี่มันจะเปอร์เซ็นต์มันจะสักขนาดไหน ประเภทแบบหยิบปุ๊บได้ปั๊บ นี่ครับบุบเหมือนกันนะเนี่ยบุบนิดๆอันนี้เป็น01 03จะเป็นสติกเกอร์ยาวแล้ว ไม่สติกเกอร์เป็นสกอตเทป เป็นเทปแบบยาว แต่ยังไม่เจอฉีกเจออะไรนะแสดงว่าไม่ได้ผ่านมือใคร ชายใดทั้งนั้น มา อันสุดท้ายของสาขาแรก สาขาแบบ74ห่ออะไรอย่างนี้ผมไม่ไหวนะอย่างนั้นไม่น่าเรียกเศษอะ น่าจะเรียกว่าแกะแล้วเอามากองกันมากกว่า เป็นซองเซลล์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 ไป5มา10อ่ะนี่เดี๋ยวมองไม่เห็น ต้องกดกล้องหน่อย เลยดีกว่า ไม่การเสียเวลา ตอนแรกว่าจะหาพวกเสียงอะไรมาใส่ไม่ใส่แล้วขี้เกียจ เกียจชนะทุกอย่าง โอ้โห ไม่ลุ้นเลย อันนี้มันด้านอยู่แล้ว ต้องหันทางนี้ เอ้ย เจ็ดเค อาเลยเว้ย <laughs> เฮ้ย สายเก็บเศษไม่เลวะเนี่ย อันนี้ด้านบน ฟิง ได้ R เลย อันแรกก็ 14 R เลย เออเว้ย เผลอๆอาจจะดีกว่านะเนี่ย ทำเป็นเล่นๆไป <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย เอาละเว้ย เฉย ได้ R เลย ถ้ามี SR นี่ขำเลย ไปทางนี้ไม่ต้องลุ้นนะ ด้านอยู่แล้ว ลุ้นทางนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะด้านคู่แล้ว เอาอย่างน้อยก็ได้ R ไปแล้ว เป็นขวัญกำลังใจ 22 9 มา ซองสุดท้าย โอ้เปิดอันแรก สายเก็บเศษนี่ก็ใช้ได้นะครับ <laughs> แต่ยังฟอร์มนี้อยู่ แล้วแต่ดวงอะนะ เพราะมันไม่มีใครคัดไง มันคัดไม่ได้ เขาแก้การคัดด้านหมด จะลุ้นทำไมเนี่ย ไม่แน่ไงเผื่อจะได้2ใบ 40 33 <coughs> มา ล็อต01 0 01 03 นะครับ แกะแบบไม่มีเยื่อใย อันนี้ด้านอยู่แล้วนะ ด้านอยู่แล้ว วาย <laughs> ไม่ต้องลุ้น 47 อันนี้ใบสุดท้ายใช่ไหม 46 13ผมเรียงไว้ไม่ได้เรียงเลย น่าจะครบหลายชุดแล้ว N เนี่ยมีครบ 11 แล้วแน่ๆ แต่ว่า SR ไม่ต้องไปหวัง ไว้ ธรรมดาก็จะแย่แล้วฮะ ว้าย N จอมมารบู กับเบอร์ 26 45 26 26 ซองสุดท้ายของร้านแรก <coughs> มีเฮงหรือเปล่า ล็อต0103 อาจจะเป็น SR ก็ได้นี่นา เฮ้ย SR เอาเลยทำเป็นเล่นไหมสายเก็บเศษ ไม่ธรรมดาครับเนี่ย โอ้โหพลังเป็นล้านเลยอะไรวะเนี่ย กรอบทองเหรอ เอ้ย อันนี้คือ RR เปล่าวะ ไม่ใช่กรอบทองนี่หว่า ใช่ไหม นี่ RR นี่ เอ้ย ได้ RR ใบแรก RR ถ้ามันไม่ใช่กรอบทองนี่เป็น RR นะ เอาแล้ว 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 ใครสนใจ เอ้า ทำขำๆได้สองใบแล้วเว้ย เอ้ย ไม่ธรรมดา ร้ายกลายเป็นดี วิกฤตเป็นโอกาส ใส่เราจะมุ่งมั่นไปทางสายเก็บเศษดีกว่ามั้ง เอามาที่เหลือต่อ <coughs> อีกอันนี้ 2102 นี่เก่ากึกเลย แล้วก็มี 503 เฮ้ย อันนี้อะไร อันนี้ก็ 503 นี่มันเป็นกล่องคนละแบบเนาะ หรือเขาติดคนละข้างวะ เออ ถูกละ นี่ 0503 นี่คือกล่องใหม่ อันนี้กล่องเก่า กล่องใหม่ไม่มีรูปละ กล่องเก่าจะเป็นอย่างนี้ นี่เทียบกันเลย กล่องเก่าจะมีแผนผัง ใบพิเศษอะไรยังไง นานาใดๆ นี่กล่องใหม่ เอ้ย อ้าว 21 มีอันเดียวด้วย เอาแล้ว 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 ล็อตเก่าเก็บตก เอาแล้วครับผม เฮ้ย แสดงว่ากล่องบุบในตำนานได้ R จริงนะ ตะกี้แกะอันแรกอะ โอ้โห เฮ้ย ได้ RR เสย ก็ดีครับ ค่อยมีกำลังใจ ผมเขียนไปบอกคุณแซมนะ เงียบไปเลยนะ คุณแซมไม่ตอบเลย <coughs> คุณแซมคงบอกว่าโดนบ่นจนเบื่อแล้ว แก้ไงก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีเอ็นจนได้ เอ็นหลุด <coughs> อันนี้คือแยกไว้ก่อนนะ อันนี้คือ 21 เดือน 2 เดี๋ยวเราจะเปิดก่อน ได้ไปสองแล้วแฮะ ช่วงว่างครับ ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปหาใหม่ เศษน่าจะเยอะอยู่ ร้านขายเศษ เดี๋ยวผมจะไปเหมาเศษอีกสักสองสาขามาพรุ่งนี้ แล้ววันที่ 14 น่าจะไปอยุธยานะครับ ไปทำบุญ ทำบุญญาติ ก็เผื่อจะได้แวะ หรืออาจจะไม่ได้แวะนะ เพราะว่าพาพ่อพาแม่ไปอาจจะไม่ได้เข้าเซเว่น ถ้าไปคนเดียวเนี่ยแวะยังไงก็ได้ไง พอไปกับญาติแล้วแบบ จะโดนเอา เนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะว่าง โอ้ ตอนนี้ขนมท่วมบ้าน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกินดูหนัง ผมกินทีละสี่ห้าห่อ เดี๋ยวก็หมด มัน 10 กรัมเองนะขนมอ่ะ เนี่ย น้ำหนักสุทธิ 10 กรัม เบาหวิวเลยอ่ะ กินเป็นกี่พัน พันห่อ เอ้ย ต้องกิน 100 ห่อใช่ไหม ได้ 1,000 กรัม ได้กิโลหนึ่ง กินไป 100 กล่อง <laughs> อย่างขำ มาแล้วครับ มาลุ้นกันเถอะ มันเป็นคลิปไม่ยาวนะคลิปเก็บเศษ อันนี้จะเป็นคลิปสายเก็บเศษ หรือว่าจะเป็นวิถีของเราเป็น This is the way หรือเปล่า This is the way ของ Mandalorian หรือเปล่า มาถูกทาง เอ้ย เดี๋ยวเราต้องเก็บถุงไว้หน่อย เอ้ย แต่ถุงผมเยอะ ผมเก็บถุงไว้เยอะ เอาไว้เก็บการ์ดไม่ได้ซื้อ sleeve เลย 21 เดือน 2 ของเก่า มันอาจจะเป็น HR ก็ได้นะทำเป็นเล่นไปยังไม่มีใครรู้แต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ด้านไปแล้วหนึ่งน่าจะเป็นไอ้มังกรหรือเปล่าขาวเหลือง โอ้ด้านคู่ นั่นไง มังกรจะเป็นเนี่ยเหลืองแดงเนี่ยรู้เลย ไม่มาเป็นทองเป็น SR บ้างเนาะ27 22 26 27 38มังกรมาล็อต05 03เก็บเศษอีก5กล่อง อันนี้ด้านอยู่แล้วไอ้ใบที่จะต้องเป็นฝั่งนี้ ว้ายไม่ได้ลุ้น ดันแพลมมาไม่ได้ลุ้น39กับ13 39 13เอาซ้ำอีก เฮ้ยใบเดียวนี้เลยนี่หว่า SR เว้ยเรามี SR Crush มาเหลืออีก4ซองไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ แต่ขออยากถ้ามันได้ทุกสาขาก็จะได้เป็นแบบเก็บเศษกระจุยเลยไง เป็น this is the way this is the way ไม่น่าไม่ต้องลุ้นเลยมั้งเอ้ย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 ทองทองทองเอ๊ะอันนี้มันเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าวะไอ้ผู้เฒ่าตับไม่ใช่เอาพลังอยู่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอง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 ขี่เมฆหงอคงในสายเก็บเศษปะโทดูถูกไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ยเรามาถูกทางแล้วน่าจะเรามาถูกทางแล้วครับท่านผู้ชม ต้องเป็นสายเก็บเศษแล้วล่ะ ดีกว่ายกแพ็กเยอะเลย เหลือเชื่อ สายเก็บเศษจงเจริญ โอ้โห นี่ได้ R ได้ SR RR แล้วก็ R คิดดู โอ้โห แม่เจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปกวาดที่เหลือดีกว่า มีอีกสาขาหนึ่งเดี๋ยวต้องไปกินข้าวอยู่แล้วข้าวเช้า ตลาดอันนั้นน่าจะเหลือ5กล่อง อีกอันอีกสาขาหนึ่งเหลืออีก70กว่าไม่ไหว โอ้ไม่น่าแล้ว ด้าน มันไม่ได้ God Pack ไม่มีแล้วล่ะ 27 กับ 31 21 กับ 3 27 31 21 อยู่นี่ โอ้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 37 อยู่หน้ามังกือ โอ้หงอคงขี่เมฆเฟ้ย เจ๋ง กรอบทอง <coughs> เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว ถุงเรามีเยอะ ไม่ อันนี้ธรรมดาอยู่แล้วต้องฝั่งนี้ ธรรมดาแล้วไม่มีเหลือแล้ว เอาจอมมารบูซ้ำ36กับ45 45 36 36เอานี่กลับด้านนี่ว่ะ38เฮ้ยมี37ไหมอ่ะนั่นเอ้ยนี่27นี่ เรียงผิดแล้ว โอ้ มัวซัว นั่นเนี่ยซ้ำ มาซองสุดท้าย โอ้ได้หงอคงนะเจ๋งนะ ขี่เมฆ เมื่อวานเป็นไงเอ็นล้วนหงอยไปพัก วันนี้ออกมาเป็นสายเก็บเศษแล้วเรามาถูกทาง This is the way ชาวแมนดาโลเรียนไปเลยมา นี่ไม่ต้องลุ้นแล้วนี่ด้านลุ้นวันนี้ดีกว่า โอ้โหด้านสนิท เบจิต้า 30โอ้โหไม่มีเบอร์20เลยเว้ยตรงนี้เอ้ยมีสิ นั่นไงเรียงผิดอีกแล้ว เลอะเทอะ27นี่30อันนี้31มา โอเคจบ สรุป มา wrap up กันหน่อย wrap up ใบแรกได้ R นะครับ R หมายเลข14นะหมายเลข14แล้วก็ได้ RR มา1ใบ เบอร์13เพิ่งได้ใบแรกอันนี้ RR แล้วก็ นะฮะปิดท้ายด้วย SR หมายเลข โอ้โห เบอร์6ใช่ไหมโอ้สวยด้วย สวยงามเลยเอาใครสนใจติดต่อมา เดี๋ยวไปเก็บเศษต่อ สวัสดีครับ